โอเคครับบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปเรื่อยๆว่าเฮ็ดอิหยังบัดนี้ ได้สิเฮ็ดอิหยังสิปั้นอิหยังต่อไป
นางงามล่ะ ข้างล่างบอก
ได้ไม้มาสองมัด ไม้ไผ่ หลัง เฮ็ดอิหยังต่อเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ ไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิออกมาเป็นรูปแบบใดครับ
อย่าไป อุ้ย
เฮ้ย
ว่าแล้ว
เบาๆตรงไหนที่มันงอก็ดัดให้มันตรงเฉยๆ ไม่ต้องไปออกแรงมาก แค่พยุงพยุงเฉยๆ แล้วก็เล็งดูให้มันตรง ถ้ามันดัดไม่ได้ตรงไหนที่มันงอก็ ลนไฟลนไฟหมุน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 ตรงไหนที่มันงอ
มันตรงเป๊ะไม่ได้อยู่แล้วเลย
นั่นละโอเคผ่านแล้วก็ผ่านไปอีก ช่องอะไรอย่างเงี้ย คือดัดให้มันตรงไง ไม่ต้องออกแรงมากค่อยๆค่อยๆดัดนะ แล้วก็เล็ง ดัดดูให้มันตรง ถ้ามันตรงแล้วก็ผ่านแล้วก็ตรงไหนที่มันยังงออยู่ก็
เฮ้ยวันนี้ใครเก็บกวาด
ดัดไปดัดไป
วันนี้แม่บ้านทำงานอีกแล้ว อยู่ที่นู่น
ไม่อ่ะ มันยังงอ ยังงอยัง บ่ตรง ตอนนี้ก็มาเลาะตามันออกก่อน บ่เลาะตาออกก่อนแล้วก็ กลับมาเข้า กลับมาวิธีการดัด เพื่อให้มันตรง ตรงแล้วก็โอ้เห็นยากครับ ลงทุน เสียเวลาครับผม นะ ใหม่มันมาประมาณนี้ มาแบบนี้ นะครับ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับว่า สิเฮ็ดอีหยัง สิมาแบบใดสิไปจั่งใด บักเล่สัพเพเหระสิพาเฮ็ดครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับ
ภาษาไทยเนี่ยเป็นหยัง
บ่เว้า มันสิเป็น ช่องอีสานเนาะ สัพเพเหระตามภาษาบักเล่สัพเพเหระครับผม ตอนนี้ กำลังจัดครับผม จัดแบบใดครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันครับ อุปกรณ์เฮานี่เพียบตอนนี้ เพียบครับครบพร้อม
เครื่องสูบกำลัง
สัวสิดัดได้ครับนี่ขาสร้างไว้เป็นลังแล้วครับ หมดไปถุงแล้ว ครับผมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
กองน้ำเดือด เออกองใส่หม้อใหญ่ เออว่าฉลาดเลย
เราวัดดูเมตรหนึ่งจะวัดจากนู่นมาก็ได้ตัดไปนี่ไงมันถึงไหมเมตรหนึ่ง ได้ถึงไหน
ไม่ถึง
แล้วตัดวัดจากปลายนู่นนู่นนู่นข้อนู่นน่ะข้อหลังอ่ะ มาจากข้อหลังขึ้นมาน่ะ เมตรหนึ่งมันได้ถึงไหน
ได้
ฮะ
ได้
ได้ก็ตัดปลายแล้ววัดขึ้นมาเมตรหนึ่ง แล้ววัดขึ้นไปเมตรหนึ่ง ถึงไหนก็ตัดไป ไอ้สองเส้นที่มันงอๆเนี่ยเอาไว้ก่อน
งอสามเส้นเลย
นั่นเอาไว้ก่อนตัดเฉพาะตัวนี้ก่อน ว่ามันจะมายังไง ไล่เช็ค ไล่ตัดไอ้ท่อนตรง <coughs> ตรงนี้ก่อน ทำอะไรอ่ะ ฮะ นี่หลอดไฟอ่ะเอามาทุบใส่ด้วย
เออลุงก็รู้แล้วเนี่ยพี่นาว เดี๋ยวไปท่อนตรงไหม อยู่นู่น
ตอนนี้กำลัง ไล่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ให้มันเหลือป่องไว้เอา เวลาตัดแล้วก็ใบแท่นนะต้องเก็บคืน ต้องเก็บคืนอย่างเงี้ยไม่งั้นนะเดี๋ยวตลับเมตรหาย อยู่ไหนล่ะ เห็นเหลือเส้นสอไว้
เขาไม่มาทีเดียวสองถุงเลย
หรือจะวัดขึ้นไปเลยก็ได้วัดขึ้นไปเลย
อันนี้นะ
เพราะมันปลายมันเรียววัดขึ้นไปเลยเมตรหนึ่ง
นี่อยู่ขอบพอดี
วัดขึ้นไป ให้เหลือเส้นดินสอไว้ ตอนนี้กำลังตัดครับกำลังตัดครับตัดใหม่แล้ว เดี๋ยวยังไงสิมาอย่างไงเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับ เมตรหนึ่งถึงไหน เลยป้องไหม
เลยนิดนึง
นั่นละเลยไปก็ ระวังมือ ใบแท่นมัน ให้เหลือเส้นดินสอไว้นั่น ครับผม เนี่ยครับมันสิมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับ มันเป็นได้มากเลย
เอาท่อนไหน
ครับผม การตัดใหม่ ตัดตั้ง ตั้งบล็อกตัดอย่างดีครับผม นี่ครับพอกันเป๊ะ ตั้งบล็อกตัด ตัดแบบตรงๆนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเลย ตรงนั้นเราต้องตรงนี้เป็นไม่ยาวเลยให้มันตรง
ตัดใหม่ผมจะตัดแบบตั้งบล็อกตกตัดตรงๆเป๊ะ
ไม่ถึง
ในเมื่อว่าต้องการขนาดเท่าใด เท่าใดเป๊ะเลยครับ ไม่มีพลาดครับอันนี้คือแม่นยำครับ แม่นยำ แม่นยำเป๊ะๆ
ผ่านแล้ว
โอเคครับวันนี้มา เฮ็ดแบบไหนต่อลองเบิ่งครับ
ลุงครับโชว์2 นิ้วหน่อย
เอา2 นิ้วละ2 นิ้ว3 นิ้วไปเลย ลองเบิ่งครับ เฮ็ดแบบไหนไปไหนมากไหน
อ้าว
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวยกออกอันนั้นยกออกเลยเกะกะทำงาน
อ้าวล็อกลุงโต้งไว้ในแล้ว
ฉากแดงมา
เห็นอยู่เมื่อกี้
ฉากแดงอยู่ไหน
ลมสักแดงสักแดง
โดมฉากแดงมาเลย
ขัง เห็นคิดแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยจับหน่อย
ไปนะ โอเคครับมันเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับสิไปยังได้บ้างเลยต่อไปนี้
ถ้าไอ้นี้ตรงกันก็สวยเหมือนกัน
ไม่ต้องตรงนี่แหละธรรมชาติดี
ไม่หมายถึงอะถ้าตรงก็สวยอีกอย่างเลย
มันตรงไปเนี่ยมันไม่สวยไม่สวยมันไม่เหมือนธรรมชาติ
เปิดโรงงานหญิงบอกอยู่บ้าน เอาลูกหัวเพียง2-3 อัน
แม็กหมดไปแล้ว
ไม่หมด เสียงปืนนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเค
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไล่ให้เบิ่ง ไปยังได้บ้างเลย
ขยับลงนั่นน่ะ พอดันขึ้นมาอีกมันขยับลงมาน่ะ
โอ้ลายสวย
เหมือนมันเรียงลงมาเลย
เออเดี๋ยว ก็เราตัดอัน
ไหนไม้เอามายัง
นี่
เดี๋ยวมันปนกันนะดม
คนไม่เป็นไรหรอกมันก็ดูได้อยู่ว่าขนาดมัน เซียนนะเนี่ย
<laughs> ต้องมีพลาดมั่ง
อันนี้เขาเรียกสาธิต สาธิตแบงกาโม
โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆ ไปยังไงมากเลย ผมก็มั่วไปเรื่อย ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์ เอ้ย
สักพักป๊อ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 ก
ยิงเร็วไม่ได้เดี๋ยวปืนพัง ดีนะเอามากล่องหนึ่งไง ลูกแม็ก
อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะนี่
อ้าว โห
อ้าวลืมมาที่งาน
งั้นไม่ได้เดี๋ยวไม้ไฟแตก
หักได้
โอเคครับสิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองจับฉากเบิง เป๊ะ เป๊ะปานเฮ็ดเอง พอลงมือเฮ็ดเองครับ โอเค ครับผมบัดนี้ ตั้งบล็อกประกอบ ตั้งเพจตั้งบล็อกประกอบลองเบิงมันสิออกมาแบบใดรูปแบบใดบัดนี้ หลังจากสิไล่เลาะไล่ดัดไล่ ดัดไล่ไม่เรียบร้อยแล้ว โอเค ลองเบิ่งครับมันสิมารูปแบบใด สิเฮ็ดอีหยังสิไปจั่งใดมาจั่งใด ลองเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด ไม้นี่ จากไม้งอๆอย่างเงี้ยเบิ่งไม้ นี่ครับ ไม้ มันงอมากเสียบ่ครับ ต้องมานั่งดัดนั่งแปลงนั่งยังไง จนมาได้รูปแบบแบบนี้ครับผม เบิ่งตี้เบิ่งตี้ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปครับติดตามต่อไปครับ
หลุดโค้งแล้วนี่ โอ้ แรง อ่ะมาถือด้วย ยังไม่ต้องยิงทะลุกันสองอัน
มันก็สิประมาณนี้ครับ ก็คือว่าต้องไล่ล่องเบิ่งก่อนตอนนี้ ว่ามันจะออกมาเยี่ยงไร
ไม่ได้ อ่ะท่านมาละ
ก็ เนี่ยครับที่ ดัด ตัดมาเหมือนมือมันเป็นตอนนี้เริ่มประกอบแล้วครับสิประกอบมาแบบใดโอเค ลองเบิ่งครับ มันจะออกมาเยี่ยงไร เบิ่งไปเรื่อยครับผม ครับผม เรียบร้อยก็สิประมาณนี้แหละครับบัดนี้ นี่ละ มันสิเป็นจังได สิเป็นตะเบิงบ่หรือจังได ก็อัพ แบบ เนี่ยครับ
ไม่
ปั่นมาเหมือนมือเนี่ยครับสิประมาณเนี่ยครับมา เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ว่า สิไปในต่อมาในต่อ มือนี่เมียแล้ว ก็สิประมาณนี้ก่อน เนาะครับผม ก็ เดี๋ยวเบิ่งอีกมือหนึ่งบัดนี้มืออื่นมือติดตั้งสิไปติดตั้งแบบใดครับผม ครับผมเดี๋ยวตามไปเรื่อยครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ไปวันนี้ ขึ้นรถแล้วครับ เอาเส้นสีเขียวนะ ใส่ทบครึ่งนะ จับหัว จับปลายเชือก นู่นนู่นพันนู่น ของอ่ะเอาไป
วันที่พี่นาวทำเมื่อวานอ่ะ
ของแล้วสอด ไม่ใช่อย่างเงี้ย แก้นี้ออก เอาปลายเนี่ยปลายกับปลายนะ สอด เข้าหูนู่น สอดไป แก้ออกก่อนเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นติ่งไง วันนี้ก็จะ เอาไปหนางานแล้วครับเนี่ย ประมาณนี้ก่อน แล้วเตรียมของขึ้นรถเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
ก็ต้องกลับหัวเดี๋ยวนี้มันก็ต้องอยู่ล่าง
ก็คือกลับด้านก่อน มาหอด
วาง
วางแล้วกลับด้านเอานอนลงเอา
หมุน เลื่อน
นอนเลย จับ คือทำยังไงก็ได้เอาฝั่งนี้ลงข้างล่างอ่ะ ไม่อย่าหักจับดีๆจับพลิกเฉยอ่ะจับพลิกคว่ำลงเฉยอ่ะ
ที่ผมบอก
จับพลิกแล้วฝั่งนี้ไปนู่นนะ วางลงวางลง ไม่ใช่ นี่ไหม นั่นละนั่นละ เดินเข้าไปที่นี้
ผมเดินก่อน
ไม่
พี่เดินก่อน อย่าวางกับพื้น
ไปเอาเข้าไป ระวังถังนะกระถางนะ ไปเดินเข้าไปวางเข้าไป วางไว้ก่อนเดินชิดผนังนู่น
แป๊บนึงจับไปกัน
ห่อนแล้วครับมันนี่หนางาน จะเป็นยังไงเอาผ้าออกด้วยนะ
บอยฉลาด
ยกเอาไป
ติดเลยไหม ติดอลูมิเนียม ยกออกแล้วก็ถอยเข้าไปเลย
ยกออกมาหน่อยนี่ไง
โอ้โหติดตั้งเยอะ ติดอลูมิเนียม ติดประมาณ
เดี๋ยว
แต่แล้วฝาหลัง
โอเค
เลย
ลงหน้างานแล้วเดี๋ยว เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังติดตั้งมันเนี่ย ติดตั้งแล้ว ออกมาประมาณนี้ครับ มันแน่นไหมแน่นแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
นี่ไง
ฮะ จับยาวๆด้วยดอกไอ้ หัวยิงอ่ะ ครับก็สิประมาณนี้ละมัน เป็น อ่างแช่น้ำ ไปครับ ทำไปเรื่อยตามบักเล่สัพเพเหระเนี่ยครับ โอเคเนี่ยครับก็สิประมาณนี้ครับติดตั้งแล้ว นี่ เป็นบ่ออาบน้ำบ่อแช่น้ำคลายร้อน การ เป็นวิวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น กำแพงไม้ไผ่ครับเป็นแบบสปา อันนี้ ตัวอย่างครับ วิวมาก่อน ส่วนนี้แม่นไหมครับเนี่ย ส่วนนี้ นี่ไปแม่นครับ นี่คือวิวออกมาดูก่อนมันได้ความสวยงาม จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วคลิปหน้า เต็มๆเบิ่ง ครับผม